วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูช่วงของโปรแกรม Corel เมื่อเกิดการอัปเดตแล้วบางทีก็อาจจะเปิดไม่ได้นะครับ เนี่ยครับ ก็เกิดการ Error ขึ้นนะครับ ก็ไม่สามารถจะทำงานได้ไม่ว่าจะเป็น Corel หก หรือ Corel เจ็ด นะครับ เป็นเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ย ตัวพวกโปรแกรมนะครับ ถ้าเกิดการอัปเดตนี่ ปัญหาของคอ CorelDRAW ก็จะมีปัญหาเปิดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ แก้ไขนะครับ มาดูวิธีการกัน ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องทำการปิดเน็ตก่อนนะครับ ตัว Wi-Fi ตัวนี้เราให้ปิดทิ้งนะครับ แล้วก็ไปทำการ uninstall โปรแกรมทิ้งนะครับ ไปที่ Control Panel นะครับ ไปที่โปรแกรม ก็ทำการ uninstall ทิ้งหมดเลยครับ ทั้ง Corel Laser นะครับ แล้วก็พวก CorelDRAW ทิ้งหมดเลย อ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมจะ uninstall Corel Laser ก่อน ก็ uninstall ทิ้งหมดเลยนะครับ เพราะยังไงก็ใช้ไม่ได้แล้ว นะครับ เมื่อเดี๋ยวถ้าเรา uninstall ทิ้งหมด แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่ก็เดี๋ยวรอการ uninstall ซึ่งจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ เป็น remove เลยเลย ทั้ง remove ไฟล์นะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการ finish ไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวก็มาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อเรา uninstall เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ยังทำการลบโฟลเดอร์นะครับ มาที่ Drive C Program Files เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ ตัว สาม ดับเบิลยู cat ตัวนี้ลบทิ้งไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็มาเช็คที่ Program Files ดูทีว่ามีตัว Corel ตัวนี้อยู่ก็ลบทิ้งเหมือนกันนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการหา Register นะครับ ก็มาพิมพ์คำว่า regedit เข้าไป R E ครับ ก็จะเป็นตัวนี้ ให้เข้ามาตัวที่สองนะครับ เข้ามาที่ซอฟต์แวร์นะครับ หาตัว Corel นะครับ ก็ลบทิ้งไป แล้วก็มาตัวแถวที่สามนะครับ เช่นกันที่ซอฟต์แวร์หาตัว Corel แล้วก็ลบทิ้งไปนะครับ หลังจากนั้น เมื่อลบ Register แล้วนะครับ เดี๋ยวกับลบโฟลเดอร์เสร็จ ตอนนี้เราก็ต้องมาลบตัวตัวไฟล์ทีหนึ่งครับ เราเข้ามาที่ disk ของเข้ามาที่ drive C นะครับ เข้ามาที่ user ครับ ก็ใครชื่ออะไรก็ใส่นั้นไป แล้วก็พิมพ์ต่อด้วยนะครับ พิมพ์ด้านหลังเนี่ย slash นะครับ slash พิมพ์ด้วย a p p app data ตัวนี้เข้าไป อ่า เสร็จปุ๊บก็มาดูที่ตัว roaming อ่า ตัวนี้ก็จะมี Corel อยู่นะครับ ก็ให้ทำการลบไปอีกทีหนึ่งครับ พอเสร็จตรงนี้แล้วก็ทำการ restart เครื่องได้นะครับ แล้วก็ค่อยมาลงโปรแกรมใหม่อีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเรา restart เครื่องก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาดูการลงโปรแกรมกันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากเรา restart เครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาทำการลงโปรแกรมใหม่นะครับ ก็ให้ทำการปิดเน็ตก่อนนะครับ ตอนนี้เน็ตเราจะปิดทิ้ง หลังจากนั้นนะครับก็ให้มาที่ตัว Windows นะครับ ถ้าเป็น Windows สิบ ให้ทำการปิดเรื่องของการ Antivirus ก่อนนะครับ แล้วก็เข้ามาที่อัปเดต มาที่ Windows Security นะครับ ไวรัส นะครับ ก็มาที่ไวรัสตัวนี้นะครับ ให้กด Real Time นะครับ Off ทิ้ง Yes ไป อ่าโอเคก็ปิดทิ้งได้ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทำการลงโปรแกรมให้เปิด Keygen ก่อนนะครับ เลือกมาเวอร์ชันที่ท่านต้องการนะครับ ให้ทำการ Copy Serial Number โดยการป้ายแล้วก็คลิกขวา Copy นะครับ อย่าเพิ่งปิดตัวนี้นะครับ รอให้จนกว่า Install เรียบร้อย ให้ทำการ install โปรแกรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หก เป็น เจ็ด ก็เหมือนกันนะครับ รอการแตกไฟล์นะครับตัวตอนนี้โปรแกรมก็จะทำการตรวจหานะครับ ปกติถ้าบางเครื่องนะครับ ก็อาจจะไม่ขึ้นหน้านี้นะครับ ก็อาจจะมีตัวให้ให้กดด้านบนนะครับ อันนี้เรากด Archive ได้เลยแล้วก็ next ไปนะครับ ให้กดตัว I have a serial number นะครับ แล้วก็คลิกที่ช่องว่างว่าง Control V นะครับ Control V หมายเลขที่เมื่อกี้เรา copy ก็มาอยู่ที่นี่ก็ next ได้เลย เราเลือกถ้าจะ install ตัวเดียวก็ใช้เป็น custom นะครับ ตัวที่เราไม่ต้องการใช้ก็เอาออกไปทำการกด next ได้เลยนะครับ next ไปอีกทีหนึ่ง ตัวนี้จะมีอัปเดตจากตัว install desktop shortcut นะครับ อัปเดตนี่เราเอาออกไปนะครับ เราทำการ next ได้เลยนะครับ install now ก็เดี๋ยวรอสักพักนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาแคกกันอีกรอบหนึ่ง เมื่อลงเสร็จแล้วนะครับ finish ได้เลยนะครับ แล้วก็ให้ทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ กด yes ไปนะครับ เราก็ทำการโค้ดได้เลยนะครับ ตัวนี้โปรแกรมได้มีการ register ตัวเก่าไว้อยู่แล้วนะครับ ก็เท่านี้ก็สามารถเปิดทำงานได้เลย ก็มาลองเช็คการอัปเดตนะครับ ก็ให้ทำการปิดทิ้งทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราค่อยมาลงโปรแกรม Corel Laser อีกรอบหนึ่งนะครับ ที่ Flash Laser นะครับ กด Corel Laser Yes เข้าไป โอเคนะครับ Next อ่ะตัวนี้ก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับ มาลองเปิดโปรแกรมดูนะครับ ตัว Google นี่ก็ปิดทิ้งไปได้เลยนะครับ อ่ะมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปตั้งค่าเอานะครับ ใครเป็นเครื่องรุ่นไหนก็ใส่ค่าที่บอร์ดได้เลยนะครับ จะเป็น ค่าของเครื่องเล็กเครื่องใหญ่ก็เติมเติมได้นะครับ ถ้าเป็นเครื่องเล็กก็ใส่ สามร้อย สองร้อย ได้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ เท่านี้ท่านก็สามารถแก้ไข โปรแกรมที่อัปเดตและทำให้ท่านเปิด Corel ไม่ได้ ใคร ถูกใจนะครับ ก็ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ